สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูนุชอีกเช่นเคยค่ะกับการฝึกอ่านฝึกเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชุดที่แปดพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูจุดประสงค์กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอ่านออกเสียงคำพื้นฐานได้ถูกต้องตามอักขระวิธี สอง นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้ตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการ สาม นักเรียนมีสมาธิเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ก่อนที่เราจะไปฝึกการอ่านกันนะคะเรามาทบทวนหลักการอ่านออกเสียงค่ะ หนึ่ง อ่านออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธี สอง ต้องฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอให้คล่อง สาม รู้หลักและวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง สี่ ใช้นิ้วชี้ชี้ตามตัวอักษรทีละคำทีนี้เรามาฝึกอ่านคำศัพท์พื้นฐานภาษาไทยกันนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ คำพื้นฐานภาษาไทยชั้นป ห้า ชุดที่แปด ชนบท ชลาลัย ชโลม ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเจือจาน ช็อก ชอุ่ม ชะล่าใจ ชัด ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม ชาติ ชาญฉลาด ชาติ ชาติไก่ชนขนหัวไม่ต้องการ ชาย ชาติพันธุ์ ชาติเสือจับเนื้อกินเอง ชาติเสือไม่ทิ้งลาย ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อ ชาย ชายทะเล ชายหาด ชายไหวชายแคลง ชำระ ชีพ ชีพจร ชีวิต ต่อไปค่ะฝึกอ่านคล่องแล้วไปคัดลายมือกันเลยนะคะวิธีการคัดลายมือ หนึ่ง นั่งตัวตรงไม่เกร็งนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้และนิ้วกลางจับปากกาประมาณหนึ่งนิ้ว สอง ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอไม่มีเส้นที่ซ้ำซ้อนกัน สาม เขียนตัวอักษรถูกต้องตามรูปแบบหัวอักษรไม่บอดวางสระวรรณยุกต์ถูกต้องถูกตำแหน่ง สี่ เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากันทุกตัวตัวอักษรตรงไม่เอน ห้า เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนถึงบรรทัดล่าง หก เขียนเว้นวรรคตัวอักษรหรือช่องไฟให้เท่ากัน เจ็ด คัดข้อความถูกต้อง ไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด แปด รักษาความสะอาดไม่มีรอยลบขูดขีดค่า หวังว่านักเรียนจะฝึกฝนตนเองนะคะ ยิ่งฝึกฝนนะคะ ยิ่งเก่งยิ่งดีนะคะ อยากอ่านคล่องเขียนเก่ง ฝึกฝนตนเองบ่อยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ